อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดแจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวพรุ่งนี้ค่ะ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธกส.นัดโอนเงินชาวนานะคะ รับเงินส่วนต่างแต่จะเป็นงวดไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่องค่ะ และที่สำคัญค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ชัดเจนจ่ายได้ไหมให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าววันนี้ก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะติดตามข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวแจ้งข่าวดีประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ธกส.นัดแจ้งโอนเงินทั่วประเทศในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ แต่จะเป็นงวดอะไรเดี๋ยวเรามาตามค่ะล่าสุดค่ะ แหล่งข่าวจากสำนักงานธกส.จังหวัดสุพรรณบุรี ก็ออกมาแจ้งข่าวผ่าน เฟซบุ๊ก ในส่วนของเพจที่ธกส.จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะว่า ตอนนี้สำนักงานธกส.จังหวัดสุพรรณบุรีแจ้งข่าวดีสำหรับเกษตรกรหรือว่าชาวนาที่ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวไม่เกิน ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ธกส.นะคะ พร้อมโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร รอบที่หนึ่งครั้งที่สาม วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ทั่วประเทศค่ะ รีบตรวจสอบสิทธิ์โครงการประกันรายได้ข้าวเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดในโครงการประกันรายได้ข้าวนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือชาวนา ในช่วงที่ราคาข้าวตกต่ำหลังจากทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะ โดยกรมการค้าภายในเคาะราคาประกันรายได้ข้าวมาจนถึงงวดที่ห้าแล้วนะคะ ซึ่งทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ค่ะ ได้มีการโอนเงินเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุดมีความคืบหน้าตามลำดับค่ะ โดยสำนักงานธกส.จังหวัดสุพรรณบุรีได้โพสต์การโอนเงินประกันรายได้ข้าวนะคะ สำหรับเกษตรกรที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวไม่เกิน ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยธนาคารธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของพี่น้องเกษตรกรชาวนารอบที่หนึ่งครั้งที่สาม ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการโอนทั่วประเทศค่ะ ใครที่เป็นชาวนาแล้วเกี่ยวในช่วงนั้นขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ถ้ามีรายชื่อธกส.พร้อมโอนเงินตามรายชื่อทันทีค่ะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้นะคะที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม ค่ะ หรือจะเช็คเงินเข้าออกผ่านในส่วนของ A Mobile Banking นะคะ หรือว่าเช็คเงินเข้าออกผ่านแอปพลิเคชัน A Mobile ของทางธนาคารธกส.ค่ะ สำหรับธกส.นะคะ จะดูแลพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครอบคลุมกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน โดยประกันรายได้นะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง กับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ส่วนพี่น้องเกษตรกรทางภาคใต้นะคะ ระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนอกจากจะติดตามโครงการประกันรายได้นะคะ และหลายคนก็รอคอยค่าปรับปรุงข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท หรือว่าค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าว หรือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชม รองศาสตราจารย์ดรสมพร อิศวรานนท์นะคะ นักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองของชาติค่ะ กล่าวถึงโครงการประกันรายได้ข้าวว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังเจอปัญหาซ้อนวิกฤต ที่ทำให้ไม่สามารถจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้นะคะ ซึ่งถ้าหากพูดตรงๆคือรัฐบาลไม่มีเงินแล้วก็รัฐบาลไม่แน่ใจว่าจะขยายเพดานหนี้ไปได้หรือไม่นะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะสามารถจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้หรือไม่ ซึ่งไม่ใช่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ เชื่อว่ายังจะต้องลากไปอีกนาน ต้องใช้จ่ายอีกมาก รัฐบาลก็ไม่แน่ใจว่าถ้าหากขยายยังมีช่องว่างอยู่ แต่ถ้าหากไม่ขยายก็จะมีอีกทางเรื่องหนึ่งที่ทางรัฐบาลจะต้องพยายามหาเงินมาช่วยเหลือพี่น้องในโครงการประกันรายได้ แล้วก็พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวโยกมาใช้ในโครงการประกันรายได้ข้าวก่อนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนค่ะ แต่ว่าหลังจากช่วงต่อไปนี้การจ่ายเงินให้กับเกษตรกรจะต้องจ่ายตลอดเวลา แต่รัฐบาลก็ยังโชคดีหน่อยที่ไม่ต้องจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าวโพด มันสำปะหลัง ยางพารา แล้วก็ปั๊มน้ำมัน เนื่องจากว่าราคายังสูงกว่าราคาที่ประกันไว้แต่ยังคงมีข้าวค่ะ ที่น่าเป็นห่วงก็คือเงินที่จ่ายค่าปรับปรุงข้าวเป็นเงินที่จำนวนมากนะคะจำนวน สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน หากคิดคำนวณครัวเรือนละ สองหมื่น บาท ก็เยอะพอสมควรและถ้าจะจ่ายตรงนี้จะหาเงินจากไหน ซึ่งตอนนี้ถ้าหากมองแล้วรัฐบาลไม่มีเงิน ซึ่งจ่ายตรงในช่วงนี้ต้องใช้งบประมาณกว่า ห้าจุดแปด หมื่นล้านบาท ซึ่งเป็นงบที่สูงมากค่ะ จะจ่ายหรือไม่จ่ายนะคะ เป็นการแสดงความคิดเห็นของท่านดรสมพร อิศวรานนท์ค่ะ นักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองของชาตินะคะ แต่ในเรื่องของหาเงินมาจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวเป็นหน้าที่ของทางรัฐบาล ที่จะต้องปฏิบัติตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ ยังไงความชัดเจนมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในการจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาท Esan Zap จะนำเรียนมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ